มันดีแค่ไหนกัน ที่เราได้ร่วมทาง จนถึงวันนี้ก็นานนาน มันเป็นเพราะฉันเอง ยังดีไม่มากพอ ทำที่เธอขอไม่ได้เลย เมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใคร ดีกว่ามากมาย คงไม่ต้องรอ ทำถูก แล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้ง ฉันไว้ ตรงกลางทาง เมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้
เอ้ไดเมียวมาเว้ย
ในหัวใจ
มาไดเมียวมา
ปล่อยมือฉัน
นี่ไง
ถูก
อยู่ไหม
แล
บอสบอส้
วให้ใจของฉัน
ไดเมียวมา
ดูดิ
สมาร์ทเนี่ย
ปวดร้าวแค่ไหน
เนี่ย
ยอม
กระโดดไฟ
เส
ฝืน
ด้วย
อย่าลืมนะ
ใจ ให้เธอ
เฮ้ย
เดินจากฉันไป
ไปดูไปได้ ฟอนต์นั้นมาดีก็เห็นว่าดีก็เลยรีบจับมาทำโชคดีไป
อันไหนก็ได้
ลองดูดิอยากได้ intro ยาวๆก็จัดให้เลย ลองดูลองดูเห็นยังน่ะ เป็นไงเอาอันนั้นเลยไหมหรือว่ายังไง